สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปากหม้อแป้งนุ่มเมืองโคราช
ค่ะ
อันนี้คุณแม่ทำมานานหรือยังคะ
ทำมานานมากแล้วตั้งแต่ลูกยังเล็กๆแต่พักไปไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลับมาทำใหม่
ค่ะ อ๋อ
ถ้านับว่าประมาณเกือบสี่สิบปีอะเมื่อก่อนเลยอะขายนครพนมครั้งแรกตอนลูกยังเล็ก
โอ้ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีครอบครัวก็ไปทำอย่างอื่นแล้วก็มาอยู่โคราช
ค่ะ
แล้วเพิ่งมาขายอันนี้ประมาณสองปีค่ะ เข้าปีที่สอง
อันนี้ ค่ะสูตรนี้คือสูตรคุณแม่เอง
ค่ะ สูตรดั้งเดิมค่ะสูตรเราเอง
สูตรดั้งเดิม ค่ะ
ค่ะจ้ะ
อันนี้ร้านเปิดช่วงกี่โมงคะ
หกโมงถึงสิบโมงค่ะลูกค้าเยอะสุดก็ช่วงหกโมงไปถึงโมงสองโมงนี่แหละ
อ๋อ ก่อนเวลาไปทำงาน
ใช่ มันจะออตรงนั้นพอสักพักหนึ่งก็มาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ก็คืออ่าเป็นเมนูไหนอะคะที่ขายดีที่สุดอะค่ะ
เมนูดั้งเดิมค่ะ
เมนูดั้งเดิม อันนี้เริ่มต้นเป็นห่อละเท่าไหร่อะคะ
ห่อละสามสิบบาทค่ะ
ห่อละสามสิบบาท
ถ้าใส่ไข่ก็สี่สิบบาท
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีข้าวเกรียบกรอบๆก็หกสิบบาทค่ะ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ เหมือนจะมีหมูยอด้วยใช่ไหมคะ
หมูยอนี่ขายเป็นแท่งค่ะ
หมูยอนี่คือทำเองหรือว่ายังไงอะคะคุณแม่
หมูยอทำเองเหมือนกันไม่ใส่แป้งนะคะ
อ๋อ ไม่ใส่แป้ง
ใช่มันมีสองสูตร
ค่ะ
หมูยอดั้งเดิมกับหมูยอใส่หนัง
อ๋อ
หนังหมูค่ะ มีสองอย่างทำเองเหมือนกัน
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ชิมแล้วนะคะ หมดแล้ว
ค่ะ
ขายดีมาก <laughs> ขายดีมาก
หมูยอหมดค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สิบโมงนี้ก็คือ
สิบโมงก็คือ
เก็บร้านขายของหมด
ใช่ หมดบางทีถ้าขายดีๆก็หมดก่อนก็มีค่ะ
อันนี้ขายทุกวันเลยไหมคะ
ขายทุกวันค่ะแต่ว่าถ้าวันไหนเหนื่อยก็หยุดค่ะหยุดเราก็แจ้งในเพจค่ะ
อ่า ค่ะ
อ่าตามด้วยช่องทางเพจ เฟซบุ๊กของปากหม้อแป้งนุ่มเมืองโคราชค่ะ
อ๋อ นี่นะคะเพจนี้ก็เป็นชื่อข้างหลังเลยนะคะ
ค่ะ เพจของมันเลย
ปากหม้อแป้งนุ่มเมืองโคราช
ใช่ ค่ะพร้อมเบอร์โทร
ค่ะ ค่ะ
ให้ทุกคนมาติดตามแล้วก็มาช่วยอุดหนุนร้านปากหม้อแป้งนุ่มเมืองโคราชหน่อยนะคะจ้ะขอบคุณทุกๆคนค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมใส่น้ำจิ้มนิดนึง อร่อยขึ้นชื่อฝากเพื่อนๆ